ไอ้ออกหลวงราชตุรงลาน ความจริงมันก็คือแม่ทัพมนตรา กูตามหามึงมาสิบกว่าปี มึงกล้าหลอกกู ไอ้แม่ทัพมนตรามึงตาย
แม่ชีแม่ชีบอกไอ้สันติไปว่าแม่ทัพมนตาก็ออกราชตุลงลานเป็นคนคนเดียวกันไอ้สันติต้องไปฆ่าแม่ทัพมนตาแน่แต่ว่าแม่ชีครับแม่ชีอย่าไปบอกมันนะว่าผมเนี่ยคือคนรักเด็ก
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ย้อนมาที่พัก
ไอ้สันติ ใจคอไม่ดีเลย
ของแม่ทัพ
ได้ยินเสียงอะไรดังนิดดังหน่อยก็ผวาไปหมดแล้ว นี่ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวรีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแต่เช้า ไม่น่ามาเจอไอ้สันติเลย
ก่อนจะทรุดตัวนั่งลงนอน ก็ยังหวาดผวาอยู่เลยครับท่านผู้ชมที่เรา มาแล้วครับตอนนี้เจ้าหนุ่มสันติ
ไอ้ออกหลวงราชตุรงลาน ที่แท้จริงมันก็คือแม่ทัพมนตรา วันนี้กูจะฆ่ามึง แก้แค้นกับพี่ราตรีแก้แค้นให้กับแม่กูมึงจะอยู่แล้วมึงตาย ไปสิวะ กูจะฆ่ามัน
มนตา
ไป
มนตา
ไป
ไอ้มนตา
ไอ้เต้ากูบอกให้ปล่อยไอ้
เอ้ย
ไอ้
ตัว
ไอ้เต้า
ตัวรับรางวัลด้วยครับ
ไหนครับ เฮ้ย
อี
ไอ้สันติ เฮ้ยไอ้เตาจับไว้ เดี๋ยวอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย ผมนอนหลับต้องกลับสะดุ้งจนสายมุง ขาดกระเด็น ไอ้สิ่งตรงหน้า มนตามองเห็น ทำใจ ผมเต้น ประมา ถือดาบเขามาหมายจะฆ่าจะเข็นอะไรวะ มันเป็น ที่มา ฉันขอร้องละเฮ้ยไอ้สันตินี่มาอะไรเดี๋ยวนี้ ไอ้เตามึงจับไว้ก่อนเลย
อย่าทำใครเสือยืนหน้าเซอวันนี้กูมาเจอ ต้นตอ
ทำไมสั้นจังละต่อ
สั้นกว่ากูอีก
แม่แต่ยาวมันจะเป็นตอเหรอ หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เต่าจับไว้นะ
มึงต้อง รับกรรมที่มึงได้ก่อ
เฮ้ย
ให้หมดข้อ ระหา ชื่อปลอมเปลี่ยนใหม่เก็บใส่ตลับ ชื่อจริง แม่ทัพมนตรา
เฮ้ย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  ไอ้สันติมึงใจเย็นๆก่อน
ถ้ามันเพลินเราจะหนีเราจะหนีแต่พอดีมันไม่เพลิน
มึงนะทุกเรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นคนแรก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เต่ามึงจับไว้ก่อน
เฮ้ย
บ้านเขาจะ
เดี๋ยวก่อนมันนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
ไอ้ออกหลวงราชดงลาน มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่ามึงน่ะคือแม่ทัพมนตรา
เออ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มึงรู้ได้ยังไงแล้วทำไมมึงถึงคิดว่ากูคือแม่ทัพบนตาวะใครบอกมึง
แม่ชีที่วัดชีช้ำเป็นคนบอกกู
แม่ชีที่วัดชีช้ำ เดี๋ยวก่อนนะ คนที่รู้ว่าเราคือมนตา มีเพียงแม่ต่องเวลาตีเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้คือเลื่อนตำแหน่งเป็นออกหลวง แล้วแม่ชีเป็นใครกันรู้เรื่องนี้ได้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แม่ชีไม่เกี่ยวเว้ย
แม่ชีเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แม่ชีเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แม่ชีอย่าเกี่ยวเนนสิไม่เกี่ยว
อะไรของมึงเนนไม่เกี่ยวให้เต่า
เดี๋ยวเขาหลังพาไปเที่ยว
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ไอ้สันติมึงใจเย็นก่อนแม่ชีเป็นคนบอกใช่ไหม
เออ
มึงฟังนะ แม่ชีจะเป็นใคร กูไม่รู้แต่ว่าถ้าหากว่ามึงสามารถไปพาตัวแม่ชีมายืนยันความจริงได้แล้วก็ ว่ากูคือแม่ทัพบนตากูก็จะยอมรับว่ากูคือแม่ทัพบนตาจริงๆเฮ้ย ไปพาแม่ชีมาก่อน
ตายได้เลย
ไปพามาเลย นี่แม่ ถ้าหากว่าคนอย่างฉันนะเป็นคนนอนขี้เซาสักนิดเดียวนะตายแน่เลย
จะตังค์สิมึงครับ
นอนจนตัวบวมหมดแล้วมึงอะ